คิดว่าหลังจากนี้ใครจะเป็นคนออกจากบ้านเป็นคนต่อไปเหรอคะ น่าจะเป็นพี่ปะทูค่ะ
ถ้าจะมีคนออกอ่ะก็อยากให้เป็นน้องเมย์เพราะที่จะสงสารน้องเมย์มากมากมากแบบมากจริงๆแต่เดียแค่โชคดีที่ว่าเดียกับปาร์คเหมือนชอบกันตั้งแต่แรกแต่มันไม่ใช่เป็นโชคดีของน้องที่น้องจะมาเจอ
เลือก save
สถานะผมว่าน่าจะรู้สึกคล้ายๆกันทั้งคู่พี่คิดจะเลือกใครพี่เลือกเลยไม่ต้องลังเลหรอก
แต่อีกมุมหนึ่งอะพอเรา save คนไหนไว้เราก็ต้องแคร์ความรู้สึกคนที่เรา save ปะวะ มันเป็นเกมอะ คือถ้าเรายังแคร์คนที่เราจะเอาออกคือแล้วเราจะ save คนนั้นไว้ทำไมอะ
ตอนมาถึงวันเนี้ยเรารู้แล้วว่าผู้หญิงคนไหนเนี่ยร้ายสุดแต่ดูจากสายตาแล้วก็การที่เขาพูดจาเนี่ยเรารู้อยู่แล้ว
ไม่อยากกลับบ้านแล้ว ไม่รู้สึกว่า ไม่อยู่ตรงนี้ทำไมอะไรเงี้ย
ก็คือร้องก่อนคนที่แบบที่ยืนปากเหวอีก พอคนที่โดนเลือก ร้องไห้ก็เลย อ๋อหนึ่งซีนของตัวเองไปละหนึ่ง